ปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครองหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายกรรมทำมาค้าขึ้นอยู่ดีกินดีอยู่มีชัยไปมีโชคเด้อใครที่มาร่วมทำบุญคุณบุญมีกันหาดีจากสระบุรี100 บาทคุณโยมสำเริงสุมาลัยและครอบครัวบ้านแก้ง สระบุรี100 บาทร้อยตรีพิทยา แสงขันตีพร้อมครอบครัวอุดรธานี100 บาทแม่เนียม หาบุตร100 บาทเท้าคำ นะ คำประดิษฐ์บ่ เท้าคำประดิษฐ์พร้อมครอบครัวจากสวรรณเขตปัจจัย100 บาทเด้ออยู่ดีมีแหงเด้อเท้าคำประดิษฐ์ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโลคา คิดเงินไก่เงินไหลนองคิดทองไก่ทองไหลหลังดังน้ำวาลีเด้อ นายวีกิจคำดีพร้อมครอบครัวจากบึงกาฬ100 บาทคุณนิยมวันเพ็ญพร้อมครอบครัวบ้านแก้งสระบุรี100 บาทคุณโยมสมบูรณ์เกตศักดิ์ดีบ้านแก้งสระบุรี100 บาทโอ้คุณโยมจากจังหวัดสระบุรีมาหลายได้ไหม มาหลายเป็นคณะทัวร์ มาร่วมทำบุญ มาไหว้พระธาตุพนมมาร่วมทำบุญได้เห็นก็เป็นบุญตาได้มากล่าววาจาก็เป็นบุญปากได้มาบริจาคก็เป็นบุญใจได้ไหว้ก็เป็นบุญมือได้นับถือก็เป็นบุญตนเพราะฉะนั้นตอนนี้
คนที่ว่าเป็นกระดูกทับเส้นและก็ปวดในเส้นเอ็น ปวดมึนปวดชาปวดเอวอะไรมาอีกไว้หรือว่าปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดไปตามคลายก็ไม่เจ็บเป็นปวดสลัง
ครับติดตามต่อครับผม
นี่ก็เกี่ยวกับโรคเส้นเหมือนกัน
ในการ ไหว้
พอที่สอง
พระธาตุพนม
มันจะคลายเส้น
ตอนนี้ก็ชมในงาน
นะครับพอที่สองมันจะคลาย
นมัสการพระธาตุพนม
สำหรับอย่างที่สามมันจะบำรุงไตแก้ปวดหลัง
ต่อ มาดู สิ่งของต่างๆ
ไม่ว่าท่านจะเป็นไตอืดไตอักเสบ ปวดสันหลังบ่อยๆเอวแข็งเป็นละไม้เยี่ยวออกมาแต่ละครั้งเหลืองปานขมิ้น บางคนเหลืองบางคนก็เหลืองคนก็เลย สำหรับคนที่ว่าเป็นโรคไตอักเสบคนที่ว่าเป็นโรคไตอักเสบนะครับน้องมักจะเป็นอยู่ในไตได้ เพราะอะไรครับ เพราะในไตคนเราแต่ละคนมันจะมีหน้าที่กรองน้ำเอา
นายชรินจันสายดีพร้อมวัว200 บาท
แล้วก็
ท้าบุญเลิศวงศรีลาพร้อมครอบครัวสรเกต100 บาทแม่คำพา
ครับทานข้าวตอนเย็นลงไปได้เลย
ผานปากนา 200 บาทแม่หนูเพียงหลักหา 100 บาทคุณกงสอนต้นสวรรค์ 100 บาท
หรือจะกินตอนตีสี่ตีห้าก็ได้นะครับ ทำข้าวไปยากปีละครั้งนะครับ ไม่ได้กินกันทุกวี่ทุกวัน
นายคำภูรักไทยพร้อมครอบครัว 200 บาท
ปีหนึ่งทำข้าวใบยาสักทีหนึ่ง
นางสาวมุกดานางหงทองนายคำภู
เพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์ของท่าน และคนในครอบครัว
บ้านร้อยแปด
คนไหนธาตุหนักก็กินสองห่อ
300 บาท
ธาตุเบาก็กินห่อเดียว
ครอบครัวเมตตาทุกคนนครพนม100
รับรองเห็นผลแน่นอน
บาทเด็กหญิงสุภารัตน์พิมล
สำหรับทางด้านน้ำมันว่าน 108เป็นน้ำมันว่านเชี่ยวกราก
40 บาทแม่มะลิวัน
ว่าน 108
ใจรักษาพร้อมครอบครัว100 บาท
รักษาบรรเทาอาการปวดเมื่อย
นายชัชวานนางจุรารัตน์สุนทรโรจน์มหาสารคาม100 บาทนายวิเชียรนางถนอมศรีพอรีมหาสารคาม100 บาทเด็กชายชาวรัตน์เด็กหญิงจุฑามาศ100 บาท นางสิริพรสิริทรัพย์สระบุรี100 บาทนางชวีวันเทพใจสอนสปลาว100 บาท
ว่าน
สอบตละไม้สุดโคตร
น้ำมันว่านแก้ปวดเมื่อย
บ้านแพงคนที่ไหน
ดาวเร็วร่องสีร่องผ้าเบิ่งค่ะน้ำมันค่ายเสียงค่ะมาแต่อำนาจเจริญ
จังหวัดมหาสารคาม 100 บาท
อ๋อครับผม
คุณพ่อสุรพงศ์สุนทรโรจน์
อำนาจเจริญสินค้าทำเองค่ะ
บ้านจอสารคาม 100 บาท
มาใส่เสื้อ ชุดราชการนะคะเบิ่งน้ำในเป็น
คุณแม่
ครับ
หยัง
เพ็ญศรีสุนทรโรจน์มหาสารคาม100 บาท
ครับครับดูได้เลยครับ ดูได้เลยดูได้เลย
แม่ราตรี อิน เต โอ้ยอ่านคนเขียนเป็นคนเนาะ
โอ้โห
ซื้อแล้วแต่ว่าข้างบน
มหาสารคาม100 บาท
อันแบบเดียวกันนี่นะ
แม่กาญจนาวรรณชาติเด็กหญิงสิริชันวรรณชาติ
ให้เจ้าเนาะ ครับครับครับ
ตำบลสำราญอำเภอเมืองยโสธร
อีกกัน
100 บาท
มาแตะไสล่ะมาตามนาจ
บ้านเพียง
โอ
หวาง
้
นี่ใบรับรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ตำบลสำราญอำเภอเมืองยโสธร
ครับ
พร้อมค่ะ
ครับผม
100 บาท
ของเมือง
อำนาจเจริญ
แม่คำ
อำนาจเจริญ
เอา
จุนแก้วยโสธร100 บาท แม่ใบสอน ยาวะ โนภาสบรเมยโสธร100 บาทแม่คำศรียโสธร100 บาทแม่ผู้พิน อา ทายโสธร100 บาทถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยเด้อคุณโยมเด้อ บางอันก็อ่านได้เลยอ่านบ่ได้เลยอาตมากับด็อกเตอร์มาแต่ผมอ่านบ่อยู่ แม่ลำไยและครอบครัวยโสธร100 บาทแม่บุญจันทร์บุตรโคตร100 บาทเอาสาธุเด้อเดชอำนาจประทานประธรรมปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครองหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายเคราะห์หายเข็ญหายเวรหายกรรมทำมาค้าขึ้นอยู่ดีกินดีอยู่มีชัยไปมีโชคเด้อใครที่มาร่วมทำบุญคุณบุญมีกันหาดีจากสระบุรี100 บาทคุณโยนสำเริงสุมาลัยและครอบครัวบ้านแก้ง สระบุรี100 บาทร้อยตรีพิทยา แสงขันตีพร้อมครอบครัวอุดรธานี100 บาทแม่เนียม หาบุตร100 บาทเท้าคำ นะ คำประดิษฐ์ว่ะ เท้าคำประดิษฐ์พร้อมครอบครัวจากสวรรณเขตปัจจัย100 บาทเด้ออยู่ดีมีแหงเด้อเท้าคำประดิษฐ์ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคา คิดเงินไก่เงินไหลนองคิดทองไก่ทองไหลหลั่งดังน้ำวารีเด้อ นายวีกิจคำดีพร้อมครอบครัวจากบึงกาฬ100 บาทคุณนิยมวันเพ็ญพร้อมครอบครัวบ้านแก้งสระบุรี100 บาทคุณโยมสมบูรณ์เกตศักดิ์ดีบ้านแก้งสระบุรี100 บาทโอ้คุณโยมจากจังหวัดสระบุรีมาหลายได้ไหม มาหลายเป็นคณะทัวร์ มาร่วมทำบุญ มาไหว้พระธาตุพนมมาร่วมทำบุญได้เห็นก็เป็นบุญตาได้มากล่าววาจาก็เป็นบุญปากได้มาบริจาคก็เป็นบุญใจได้ไหว้ก็เป็นบุญมือได้นับถือก็เป็นบุญตนเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่น้องจาก ทั่วทุกสารทิศที่มากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมเบื้องต้นก็ให้ไปบูชาดอกไม้เข้าไปอธิษฐานขอพรจากพระธาตุพนมเสร็จแล้วก็ไปทำบุญ ตาม ความสะดวกของท่านของใครของมันเลยนางบรรจงพักอ่อนสระบุรีบ้านแก้ง100 บาทนางวราพรพักอ่อนฝักไม่ใช่พักเนาะ ฝักอ่อนพร้อมครอบครัว ฟักบอกฟักกับฟัก คนแกงใส่ แซ่บเนาะ นางวราพรฟักอ่อนพร้อมครอบครัวสระบุรี100 บาทนางสดใส การคุ้มจากกาฬสินธุ์100 บาทแม่คำฟองพร้อมครอบครัว100 บาทนางประสงค์จากพร้อมครอบครัวสระบุรี100 บาท พ่อ มนตรี แม่ประชิด ตาม ยกเกี้ย บ้านกอกสระบุรี100 บาท เอาวางเลยจ้า นาง แดงแก้วบุญพร้อมครอบครัวจากสระบุรี100 บาทนางสาววริศราวีระวาเกนบ้านแก้งสระบุรี100 บาท แม่คำเกียรติทางนาดีพร้อมครอบครัว100 บาทแม่สมรดอนกระจาดพร้อมครอบครัวจากกาฬสินธุ์100 บาท นางสมปอง ตามพัฒนกุลพร้อมครอบครัว100 บาท นางสาวอารีวีระวาทิพร้อมครอบครัว100 บาทจากไปลูกบ้าน การ
เดี๋ยวเจ้าของสิจับกล้องถ่าย
200 บาท นางวิไลวันสมุทรแก้วพร้อมครอบครัวจากสระบุรี100 บาท คุณสุพรทิพย์เหลืองอ่อนบ้านสันใต้บึงกาฬ100 บาทสาธุเด้ออนุโมทนาเดี๋ยวนาประธานพระธรรมปกปักรักษาเทวดาปกป้องคุ้มครองเอหิกิตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลิติโอมุอะมุมะมุมังสปะกะลัง
ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมัน ฮะ เอายัง โอ้เอาได้ละ <laughs> มัดเท่าไดก่อน อ๋อ มัด
ลงให้40นี่ขาย50จ้ะ ก็ลดลงให้
อ๋อ40 บาท
จ้ะ
เอ่อ
ได้หนูแน่หนูร้อนเห็นสัตว์เห็นตัว
<laughs>
เอาซื้อนะคะ
ปลูกเองบ่ครับ โอ้ซื้อมา
จ้า
โอ้
มาซื้อคนมา
ซื้อมาว่าซั่น
มาค่ะ
เราซื้อมา
ซื้อคนมานะว่าของตัวเองน่ะสิขายให้รถดอกเดียวนี่นะอันนี้หนูก็ซื้อคนมาค่ะ
อืม เพราะว่า ยามนี้แหล้วมันเทาเนาะของธาตุพนมเนาะ
จ้า
อ่า แม่นแหละ ธาตุพนมยามนี้แหละ
อันนี้ไปซื้อคนมาบาท
โอ้
จ้าซื้อคนรถถูกแพงบาท
บ่
โอ้ยบ้านหนูก็อยู่นี่
อยู่ธาตุพนมนี่บ่
จ้า
อ๋อ
หลายค่ะแต่หนูไม่ได้ปลูกไปซื้อคนมาบาท
ส่วนมากเขาจะปลูกริมโขงบ่
จ้า
โอ
มีแต่ส่วนมากคนปลูกโขง
้ ครับครับครับ
บัดหนูมันไปซื้อเพิ่นบาทจะขายนะ
เออธรรมดาธรรมดาบ่ว่ากัน <laughs> ครับ
จ้า
ครับผม
ผู้สาวผู้บ่าวทั้งหา
โรงเรียนเจ้าของเนี่ยเจ้าของมาเรียนเนี่ย บ่ยังน้อยแหละตอนใหญ่นี่แหละ เรียนจบฮอดม.6 นี่
กาลากินีของลูกลูกจะใส่ได้ ว่าไม่เกี่ยว
ยาลดรอย แบบคือของปู่เมื่อกี้นี่บ่ นี่ นี่พวกสไตล์ นี่แหละอย่าง ใช่แล้ว ใส่ของน้องน้ำมายาง แบบเดียวกันเบิดเนาะ ในบักทรงใดล่ะ มักสไตล์ได้ล่ะ แบบนั้นก็ได้ บ่ใหญ่เพิ่นบ่ เพื่อมันยืดใหญ่ได้หั่น ครับ ก็ ไหว้พระธาตุพนมก็ มีการขายของสิ่งต่างๆ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้แค่นี้ก่อนจะได้เดินทางกลับ บ้านพอดี ได้เดินทาง ในรอบงาน พาหลวงปู่มา นมัสการพระธาตุพนม พอดีหลวงปู่ก็ได้ทำการ นมัสการพระธาตุพนมเรียบร้อยแล้วจะได้ ทำการกลับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอ จบลงไว้แค่นี้ก่อน ขอให้ทุกท่านภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วย ขอให้ร่ำรวยเงินทอง ครับและก็ตลอดปีและตลอดไปครับผมครับสวัสดีครับผม